เหตุผลที่ผู้หญิงยังทนแม้ว่าแฟนจะทำให้เจ็บปวด ข้อหนึ่งหวังว่าเขาจะเปลี่ยน เวลาที่ผู้หญิงรักใครสักคนนะคะ เป็นความรักที่งดงามบริสุทธิ์นะคะ และเป็นความรักแท้ที่แน่นแฟ้นลึกซึ้งมากๆ และเมื่อแฟนทำผิดแล้วก็มาขอโทษเธอนะคะ เธอก็พร้อมที่จะให้อภัยแฟนได้เสมอ เพราะเธอหวังว่าแฟนเธอนะคะ จะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ ปรับปรุงแก้ไขตัวเองใหม่ให้เป็นคนที่ดีขึ้น แต่ผู้ชายนะคะก็ยังทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ผู้หญิงเจ็บปวดใจ แต่ผู้หญิงทน เพราะว่ารักแฟนนะคะ ข้อสอง เชื่อในความรัก ผู้หญิงนะคะ เวลาที่ตกหลุมรักใครสักคนน่ะ เธอจะเชื่อในความรักมากๆ เธอจะเชื่อว่าเมื่อเธอมอบหัวใจให้แฟนเธอไปหมดแล้วนะคะ มอบความรักแท้ให้แฟนแล้ว แฟนก็จะมอบความรักแท้นะคะ กลับมาให้เธอเช่นเดียวกัน แต่ผู้ชายบางคนนะคะ ไม่ได้มองเห็นคุณค่าในตัวผู้หญิงเลย ไม่ได้มองเห็นความรัก ความดีที่แฟนทำให้เลย กลับทำร้ายผู้หญิงซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ผู้หญิงยังทน เพราะว่าผู้หญิงเชื่อว่าวันหนึ่งแฟนเธอนะคะ จะกลับมารักเธอเหมือนเดิม ข้อสาม มีพันธะ ผู้หญิงบางคนนะคะ ผูกมัดไปด้วยพันธะ ซึ่งทำให้เธอนะคะ ไม่สามารถที่จะก้าวเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นได้ อาจจะเป็นพันธะเรื่องลูก พันธะเรื่องธุรกิจการงานที่ต้องทำร่วมกัน พันธะเรื่องหน้าตาทางสังคมนะคะ และผู้หญิงบางคนนะคะ ไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ยังต้องคอยพึ่งพาเขาอยู่ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกเจ็บปวดใจแค่ไหนก็ตาม แต่ก็ยังทน และก็ไม่สามารถที่จะก้าวเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นได้ ข้อสี่ ความผูกพัน ถึงแม้ว่าผู้หญิงจะหมดรักแล้วนะคะ แต่ผู้หญิงยังคงมีความผูกพัน บางคู่คบกันมายาวนาน สิบยี่สิบ ปีนะคะ เอ่อ เธอจะมองเห็นว่าผู้ชายเคยทำอะไรดีๆให้เธอ แฟนเคยทำอะไรดีๆให้เธอ และก็วันเวลาที่เคยมีร่วมกัน ผู้หญิงถึงแม้ว่าจะหมดรักนะคะ แต่ผู้หญิงไม่ลืม เธอจะรู้สึกว่าเธอเสียดายเวลามากๆนะคะ เธอต้องทนเพราะว่าเธอกลัวเหงา กลัวอยู่คนเดียว ข้อห้านะคะ ยังทำใจไม่ได้ เธอรู้ เธอเข้าใจนะคะว่าแฟนหมดรักเธอแล้ว แต่เธอยังหลอกตัวเองไปเรื่อยๆ เพราะหวังว่าแฟนเธอนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ เธอก็แกล้งโง่ ทำเป็นไม่รู้อะไรเลยนะคะ ยอมเจ็บยอมทนนะคะ เพียงเพราะว่าอยากให้แฟนอยู่กับเธอตรงนี้ และนี่ก็คือเหตุผลนะคะที่ผู้หญิงยังต้องทนเพื่อความรักถึงแม้ว่าแฟนนะคะจะทำให้เจ็บปวดมากแค่ไหนก็ตาม ลองเช็คดูนะคะว่าคุณมีตามข้อที่คุณนุชกล่าวมาหรือเปล่า แล้วคุณอยากจะทนอยู่กับความรักแบบนี้ หรือว่าก้าวเดินออกจากมาออกจากความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ